ยนะคะ น้องลิลลี่หลับแล้วดัมเบลส่วนตัวหลับแล้ว ส่วนพี่ริยาก็เล่นอยู่ตรงนู้นนะคะเนาะใครพอมีเวลาก็มาจ้ะมาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ cardio เบาๆนะคะเนาะทำได้ทุกที่นะคะเนาะ ไปค่ะวอร์มร่างกายกันเลยนะคะเนาะไปค่ะคุณพ่อค่ะ วอร์มร่างกายก่อนออกกำลังกายนะคะเนาะ แม่ก็ หาเพื่อนทำนะคะ มาทำไปด้วยกันจ้ะแม่ลูกอ่อนหาเพื่อนทำนะคะ มายืดเส้นยืดสายไปด้วยกันนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ มาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ บิดเอวจ้ะ squat จ้ะ ไปจ้ะไป ไปข้างหลัง เบาๆสนุกสนุกไปด้วยกันจ้ะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะนะแต่ทำต่อเนื่องก็จะมีหอบอยู่จ้ะ สลับไปมานะคะนะ ท่าเดิมๆแล้วจ้ะ ทำวนไปจ้ะ ทำไม่ถึงนาทีก็หอบแล้วจ้ะไม่กล้า ขนาดท่าไม่ยากแต่ก็หอบแล้วจ้ะ ขยับร่างกายก็ถือว่าออกกำลังกายแล้วนะคะ cardio เบาๆที่บ้านนะคะ ทำได้ทุกที่นะคะ ออกกับแม่ไหม มีเด็กเดินผ่านกล้อง มีเด็ก
Hiya.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะเด็ก
ก็เอ๋ โอ้ แม่เปียก
อ่ะนั่งลงนั่งลง ทำนิดทำหน่อยก็หอบแล้วเนาะ ถึงท่าไม่ยากแต่ก็หอบอยู่จ้ะ